Terlalu lama kamu membuat tunggu, terlalu lama
P R
memendam rasa, gak pakai lama, bilang saja kalau tak suka.
星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
อ่าโอเคก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิงก์เพลงครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ พอกดมาแล้วครับมันก็จะมีเพลงแล้วก็มาร์คเพลงไว้นะครับ ผมได้เพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้เรียบร้อยนะครับ อาจากนั้นก็จะมีโทนสีให้ด้วยนะครับ คือทั้งหมดนี้นะ ใครที่เข้าโทนสีกลับมาไม่เป็นนะครับ ก็คือตอนเราจะออกคลิปนะ ก็ให้เราครับกดโทนสีครั้งครับอย่างนี้ อ่าทั้งหมดนี้กดตรงนี้กดคัดลอกมา โอเคเป็นสายฟรีที่คัดลอกมาได้นะครับ ก็ให้สายฟรีกดสีแดงอันล่างนะอันนี้ พอกดมาแล้วกดลบแป๊บถังขยะนี่นะ อ่ะลบแค่เดียวพอนะครับโอเคนะ แล้วก็พอลบมาแล้วใช่ไหมครับกดค้างนี้แล้วนี่ แล้วก็คัดลอกมาเลยครับอย่างนี้นะ อ่าโอเคแล้วก็กลับไปที่โปรเจกต์ที่เราใส่นะครับ ผมก็เป็นโปรเจกต์เดิมนะ พอกลับมาแล้วกดตรงนี้ครับกดวางได้เลยครับ อ่านปั๊มก็จะวางให้เรานะเห็นไหมโอเคนะครับอ่าจากนั้นก็ขอลบไปนะครับ เดี๋ยวเขามาใส่ตอนสองนะครับ ลบไปเลย โอเคเหลืออยู่แค่เพลงนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์เพลง สามสิบ เฟรมแล้วก็ หกสิบ เฟรมนะครับ ที่ผมใช้อยู่คือ หกสิบ เฟรมนะ ใครที่ไม่มี หกสิบ ก็ใช้ สามสิบ ก็ได้นะครับ แต่ สามสิบ ทำตามยากหน่อยนะ โอเคนะครับ อ่าโอเคแล้วก็ใช้รูปอยู่แค่ สาม รูปครับ เป็นรูป หนึ่งจุดหนึ่ง นะ โอเคแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ให้เรามามากันเลย อ่านี่ครับ มาที่ สิบสาม หนึ่งเจ็ด กดบวกครับ เพิ่มรูปของเรามาแล้ว อ่าโอเคพอเราเพิ่มมาแล้วยืดมาตรงนี้ สิบหก ห้าสิบ กดที่รูปครับ กดยืดมา โอเค เพิ่มใหม่ที่ สิบหก สี่เก้า กดบวกครับ เพิ่มรูปใหม่มาแล้ว อ่าโอเคพอเราเพิ่มมาแล้วยืดมาหลังสุดครับตรงนี้ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด กดที่รูปครับ กดยืดมาครับ โอเค ก็มีสองรูปนี้ก่อนนะ อ่าทุกคนถ้ามีเสียงคนคุยกันก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเสียงเข้านะก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคแล้วก็กลับมาที่ สิบสาม หนึ่งเจ็ด กดที่รูปครับ มาหน้านี้ครับ มาได้ซูมแล้ว เลื่อนมาที่ สิบสี่ ห้าสิบ นะ อ่าเนี่ยครับ สิบสี่ ห้าสิบ มาร์ค พันแปดสิบครับ ปื๊บแล้วก็มาตรงนี้ สิบห้า หนึ่งแปดครับ กด พันแปดสิบครับ เปลี่ยนเป็น พันสามร้อยหกสิบห้า เทปะ โอเคแล้วก็มาตรงนี้ สิบห้า ห้าเก้าครับ กด พันสามร้อยหกสิบห้า เปลี่ยนเป็น แปดร้อยห้าสิบครับเทปะ โอเคเราก็เลื่อนมาหลังครับ กด แปดห้าสิบครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า อย่างนี้นะเทปะ โอเคเลื่อนมาพันสองหลังสุดอะ มาที่กราฟครับกดตรงนี้ครับกดจุดจุดคัดลอกไปแล้วก็กดจุดจุดอีกทีนึงครับกดวางทุกเฟรมแป๊บ โอเคก็วางกราฟทั้งหมดเห็นไหมโอเคจากนั้นก็ตรงนี้หมดแล้วนะครับมาตรงนี้ต่อเลย สิบหกสี่เก้ามาพันแปดสิบแป๊บ ปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้ สิบเจ็ดสี่หนึ่งครับกดพันแปดสิบครับเปลี่ยนเป็นพันสามยี่สิบครับเทวปั๊บ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้สิบแปดสี่แปดกดพันแปดสิบครับเปลี่ยนเป็นพันหกห้าสิบครับเทวปั๊บ โอเคแล้วเลื่อนมาด้านหลังครับตรงนี้ ยี่สิบหนึ่งสามครับ mark พันหกห้าสิบวับไม่ต้องปรับนะ ปึ๊บอ่ะแล้วก็เลื่อนมาหลังครับตรงนี้นะ อ่าเนี่ยมาที่ยี่สิบสี่สามครับกดพันหกห้าสิบครับ เปลี่ยนเป็นเก้าร้อยหนึ่งศูนย์ครับเทวปั๊บโอเคถึงรูปจะมายืดมามันก็ปรับได้นะครับโอเคแล้วก็ มาได้กึ่งกลางอันไหนก็ได้มาที่กราฟกดจุดจุดกดวางทุกเฟรมปั๊บ อ่าโอเคแล้วก็ย้อนกลับมาที่อันแรกครับแล้วก็มาตรงนี้ สิบแปด สิบแปดให้เรา mark ไว้ ปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้ สิบแปด สี่แปดครับกดที่ตัว y เปลี่ยนเป็นสองร้อยสี่สิบเก้านะ อ่าเนี่ยสองสี่เก้านะแล้วก็เลื่อนมาหลังครับตรงนี้เหมือนเดิม ยี่สิบหนึ่งสามกดสองสี่เก้า เปลี่ยนเป็นแปดร้อยยี่สิบห้าอย่างเงี้ยครับเที่ยวปั๊บ โอเคแล้วก็เลื่อนมาหลังครับตรงนี้ ยี่สิบสี่สามครับกดที่ตัว y เปลี่ยนเป็นห้าสี่สิบเหมือนเดิมครับเที่ยวปั๊บ โอเคแล้วก็มาที่กึ่งกลางอันไหนก็ได้มาที่กราฟกดจุดจุดกดวางทุกเฟรมเหมือนเดิมอ่ะ อ่าโอเคแล้วก็ ให้เราครับมาตัดรูปแบบตาม mark แดงได้เลยครับนี่ตัดจากด้านหลังมาครับจะเร็วกว่านะ นี่ครับตาม mark แดงพอนะครับอย่างนี้นะถัดไปตัดถัดไปตัดอย่างนี้โอเคผมขอตัวตัดมาก่อนนะครับ ไป อ่าโอเคพอเราตัดหมดแล้วใช่ไหมครับก็อย่าลืมยืดหนึ่งวินะใครที่ไม่อยากยืดครับก็ข้ามไปตอนใส่เอฟเฟกต์นะก็คือใส่เอฟเฟกต์รูปนี้ครับสิบสามหนึ่งเจ็ดนี่นะโอเคนะครับส่วนคนที่ยืดหนึ่งวิครับ mark แดงอยู่ที่สิบสามสี่เจ็ดครับเลื่อนมาที่สิบสามสี่แปดครับ อ่านี่ครับกดท่อนแรกอันนี้ครับกดยืดมาหนึ่งวิอ่าโอเคมันก็ยืดมาแล้วนะแล้วก็แล้วครับ ยืดหนึ่งวิทั้งหมดนะครับที่เราตัดรูปเมื่อกี้นะครับโอเคนะครับอ่าผมขอตัวยืดมาก่อนนะไป อ่าโอเคพอยืดมาแล้วครับกลับมาที่รูปแรกแล้วครับตรงนี้ สิบสามหนึ่งเจ็ดกดที่รูปครับมาที่เฟกกดเพิ่มเฟกครับมาที่การบิดเบี้ยว เลื่อนมาข้างล่างครับใส่ท้ายกดแล้วเพิ่มมาแล้ว เปิดกระจกเงาครับโอเคแล้วก็เฟกต่อไป มาที่ย้ายแปลงครับใส่สันครับอันนี้กดแล้วเพิ่มมาแล้ว มาที่มุมครับกดสี่สิบห้าเปลี่ยนเป็นเก้าสิบครับทิวปั๊บ มาเก้าสิบสิบสามหนึ่งเจ็ดปั๊บปึ๊บอ่าแล้วก็เลื่อนมาหลังครับกดที่เก้าสิบครับเปลี่ยนเป็นลบเก้าสิบครับทิวปั๊บเลื่อนมาลบเก้าสิบหลังสุดครับ มาที่ความถี่ครับกดเลขสองครับเปลี่ยนเป็นศูนย์จุดสามครับทิวปั๊บ มาที่ขนาดครับกดยี่สิบห้าเปลี่ยนเป็นศูนย์ครับทิวปั๊บมาหนึ่งทีครับเลื่อนมาสู่หลังสุดครับ อ่าแล้วก็มาที่สิบสามหนึ่งเจ็ดกดเลขศูนย์ครับเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับทิวปั๊บ โอเคแล้วก็ไปต่อไป มาที่เบอร์ครับใส่เบอร์เคลื่อนไหวครับกดแล้วเพิ่มมาแล้ว โอเคแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรมันนะแล้วก็เอฟเฟกต์มีอยู่แค่นี้ครับมาหน้าเอฟเฟกต์นี้แล้ว กดตรงนี้กดคัดลอกมา อ่าโอเคแล้วก็ให้เรากดตรงนี้ให้ กดเลือกทั้งหมดเห็นไหม อ่าแล้วก็เราติ๊กเพลงไว้นะอย่างนี้เห็นปะติ๊กเขียวเพลงออกอย่างนี้นะก็เหลืออยู่แค่นี้เห็นไหมทั้งหมดนี้เห็นปะ กดตรงนี้มีอยู่ยี่สิบ layer เห็นไหม ยี่สิบ layer นี้ครับกดลูกศรนะครับติ๊กออกให้หมดครับ ติ๊กเขียวที่เอฟเฟกต์ไว้แล้วก็วางไป อ่ามันก็จะวางเอฟเฟกต์ไปนะอ่ามันก็ได้อย่างนี้ครับนี่ปึ๊บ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 อ่าโอเคจากนั้นก็ให้เรามาตรงนี้เลยครับศูนย์ศูนย์วิเลยนะ ศูนย์ศูนย์วิกดบวกครับเพิ่มรูปของเรามาแล้ว อ่าโอเคพอเราเพิ่มมาแล้วเลื่อนมาตรงเพลงแล้ว อ่าแล้วก็ยืดมาตรงนี้เลย สิบสามหนึ่งแปดกดที่รูปครับกดยืดมา มาหน้านี้มาที่ซูมครับ เลื่อนมาตรงนี้ สิบเอ็ดศูนย์หก mark พันแปดสิบไว้ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ สิบเอ็ดสี่ห้ากดพันแปดสิบครับ เปลี่ยนเป็นพันสี่เจ็ดสิบครับเที่ยวปั๊บ เดินมาหลังครับกดพันสี่เจ็ดสิบครับเปลี่ยนเป็นหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ครับเที่ยวปั๊บเลื่อนมาหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หลังตัวแล้ว อ่ะมาได้กึ่งกลางตรงนี้ครับสิบเอ็ดยี่สิบสี่มาได้กราฟครับใช้กราฟนี้ มาได้กึ่งกลางหลังครับใช้กราฟนี้ อ่ะโอเคแล้วก็ย้อนกลับครับย้อนกลับอีกทีนึงครับมาที่เฟกครับ กดเพิ่มเฟกครับมาที่ความทึบการมองเห็นครับ ใส่จะเข้าจะออกครับกดแล้วเพิ่มแล้ว มาที่ไหนครับกดห้าสิบครับเปลี่ยนเป็นศูนย์จุดสี่ครับเที่ยวปั๊บ มาที่ออกครับกดห้าสิบครับเปลี่ยนเป็นศูนย์ครับเที่ยวปั๊บ โอเคแล้วก็เฟกต่อไป มาที่แยกแปลงครับ ใส่แกว่งครับกดแล้วเพิ่มมาแล้ว มาที่ความถี่ครับกดเลขสองครับเปลี่ยนเป็นศูนย์จุดห้าเที่ยวปั๊บ มาที่มุมหนึ่งครับกดลบสามสิบครับเปลี่ยนเป็นลบศูนย์จุดห้าเที่ยวปั๊บ มาที่มุมสองครับกดที่สามสิบตรงนี้ครับเปลี่ยนเป็นศูนย์จุดห้าอันนี้ไม่ลบนะครับเที่ยวปั๊บ โอเคมาที่เฟดครับกดเลขศูนย์ครับเปลี่ยนเป็นศูนย์จุดห้าเหมือนเดิมครับเที่ยวปั๊บอ่าโอเคแล้วก็เฟกต่อปั๊บ ใส่เบอร์เคลื่อนไหวเดิมครับ แล้วก็ปิดตรงกลางอันนี้อย่างนี้นะโอเคแล้วก็เฟกต่อปั๊บ ใส่สารเดิมครับ มาที่มุมครับกดสี่สิบห้าเปลี่ยนเป็นเก้าสิบครับเที่ยวปั๊บ มาที่ขนาดครับกดยี่สิบห้าเปลี่ยนเป็นเลขสามครับเที่ยวปั๊บ กดจุดจุดทำซ้ำครับ อ่ามีสองอันใช่ไหมครับกดอันที่สองแล้ว มาที่มุมครับกดเก้าสิบครับเปลี่ยนเป็นศูนย์ครับเที่ยวปั๊บ มาที่ความถี่ครับกดเลขสองครับเปลี่ยนเป็นสองจุดสามครับเที่ยวปั๊บ โอเคแล้วก็ไปต่อไป มาที่ค้นหาพิมพ์คำว่าคีย์ความสว่างนะถ้าเป็นสายฟรีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับโอเคนะส่วนสายเติมก็ใส่ได้ครับก็คีย์ความสว่างนะ อันที่สองครับกดแล้วเพิ่มมาแล้วสายฟรีไม่ต้องเพิ่มมาอันนี้ถ้าแบบไม่อยากดูโฆษณานะก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับพอเพิ่มมาแล้วเลื่อนมาตรงนี้สามหนึ่งสอง mark ศูนย์มาปึ๊บแล้วก็ศูนย์ศูนย์เวียบกดเลขศูนย์ครับเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งครับทึบปั๊บ มาได้กึ่งกลางมาที่กราฟใช้กราฟนี้อ่าโอเคก็ออกมาอย่างนี้ นี่นะเห็นไหมโอเคอ่ะจากนั้นก็มาตรงนี้ต่อแล้ว อ่าเนี่ยมาที่สิบสามสี่เจ็ดกดที่รูปแบบมาที่เฟกกดเพิ่มเฟกครับมาที่ค้นหา พิมพ์คำว่ากระจกเงานะอ่าแรกครับกดแล้วเพิ่มมาแล้ว แล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรมันครับกดจุดจุดคัดลอกไว้ แล้วก็มาวางที่สิบสี่ยี่สิบห้ากดที่รูปแบบมาที่เฟกจุดจุดกดวางครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ต่อ สิบเจ็ดหนึ่งหก กดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกต์จุดจุดกดวางครับ แล้วก็สิบเจ็ดห้าสองครับกดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกต์จุดจุดกดวางครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ สิบแปดสามสี่ครับกดที่รูปครับเอฟเฟกต์จุดจุดกดวางครับ แล้วก็ตั้งแต่สิบแปดสามสี่เนี่ยตรงนี้นะสิบเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยก็วางไปด้วยครับอย่างนี้ อ่าแล้วก็อีกสามรูปหลังครับก็วางไปเลยนะ สิบเก้าหนึ่งแปดก็วางไปครับ อ่าแล้วก็สิบเก้าสี่สามก็วางไป แล้วก็สุดท้ายก็วางไปอันนี้ อ่าโอเคก็เป็นอย่างนี้นะหมุนมาอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ค้างเลยแบบนี้นะแล้วก็เด้งปึ๊บปึ๊บแล้วก็จบอ่าโอเคจากนั้นก็มาที่ตรงนี้ต่อครับอ่าเนี่ยมาที่สิบสองยี่สิบหกกดบวกครับเพิ่มสี่เหลี่ยมมาครับ มาหน้านี้ครับมาที่ซูมครับ กดสองร้อยเปลี่ยนเป็นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับเต็มปั๊บ แล้วก็กดตรงกลางตรงนี้ อ่ามันก็แยกข้างบนกับข้างล่างเห็นไหมมากดที่หนึ่งพันแปดสิบตรงนี้นะให้เราเปลี่ยนเป็นหนึ่งพันเก้าร้อยครับอย่างนี้นะเต็มปั๊บ แล้วก็กดกลับตรงนี้เหมือนเดิมครับแล้วก็มาที่อันแรกครับกดที่ตัว Y เปลี่ยนเป็นเก้าสิบครับอย่างนี้นะเต็มปั๊บ อ่าโอเคก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาตัดตรงนี้ อ่าของผมมันไม่ต้องตัดนะของผมพอดีครับของใครที่เลยหรือไม่ไม่ถึงครับก็ยืดมานะอย่างเงี้ยสิบสี่ยี่สิบหกเห็นไหมของใครเลยก็ตัดครับของใครไม่ถึงก็ยืดมานะสิบสี่ยี่สิบหกนะครับโอเคแล้วกลับมาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มไปครับ มาที่อื่นๆครับใส่เข้ารอบหลังครับกดแล้วเพิ่มมาแล้ว แล้วก็เอฟเฟกต่อไป มาที่ย้ายแปลงครับ ใส่ยืดแกนครับกดแล้วเพิ่มมาแล้ว มาที่อันแรกครับมาหนึ่งทีครับเริ่มมาหนึ่งหน้าสุดครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งทีครับเริ่มมาหนึ่งหลังสุดครับ โอเคเรากลับมาที่สิบสามหนึ่งเจ็ดกดเลขหนึ่งครับ เปลี่ยนเป็นหนึ่งจุดหกสิบหกครับอย่างนี้นะเตี้ยวปั๊บมาได้กึ่งกลางหน้ามาที่กราฟใช้กราฟลงอย่างนี้ มาได้กึ่งกลางหลังใช้กราฟขึ้นอันนี้ โอเคย้อนกลับมาที่มุมครับมาหนึ่งทีครับเริ่มมาศูนย์หน้าสุดครับ แล้วก็เริ่มมาหลังครับกดเลขศูนย์ครับเปลี่ยนเป็นสองสี่สามจุดห้านะ อ่านี่ครับสองสี่สามจุดห้าที่ปั๊บแล้วก็เริ่มมาสองสี่สามหลังสุดครับ อ่าก็ยืดมาอย่างนี้ ปึ๊บอ่าเห็นปะ ปึ๊บโอเคกดที่สี่เหลี่ยมครับกดตรงนี้คัดลอกไว้ โอเคแล้วก็มาวางตามผมครับ อ่าเนี่ยมาที่สิบสี่ยี่สิบห้ากดตรงนี้ครับกดวางครับเลื่อนมาที่สิบหกหนึ่งสี่นะ สิบหกหนึ่งสี่กดที่สี่เหลี่ยมบนครับมาที่เอฟเฟกต์จุดจุดคัดลอกไว้แล้วลบไปให้หมดครับ แล้วก็ย้อนกลับกดตัดครับ มาที่เอฟเฟกต์จุดจุดกดวางใหม่ครับ พอวางแล้วก็กดมาที่ยืดแกนครับเลื่อนมาตรงนี้ครับอ่าเนี่ยครับเลื่อนมาที่สิบห้าศูนย์ห้านะกดมาขาวตรงนี้เห็นไหมเลื่อนมาที่สิบห้าศูนย์ห้าแล้วครับ อ่าโอเคก็ยืดเหมือนเดิมแบบอย่างเงี้ย ปึ๊บอ่าแล้วก็มาวางตรงนี้ต่อครับ อ่าเนี่ยครับมาที่สิบห้าแปดกดตรงนี้กดวางครับ แล้วก็มาตรงนี้ต่อครับ อ่าเนี่ยกลับมาที่สิบสี่ยี่สิบห้านะกดที่สี่เหลี่ยมมาเนี่ยครับเนี่ยกดมาแล้วกดตรงนี้คัดลอกไว้ แล้วก็มาวางตรงนี้ อ่าเนี่ยมาที่สิบเจ็ดห้าสี่กดตรงนี้กดวางครับ โอเคก็เป็นเหมือนเดิมครับก็ยืดมาอย่างนี้ ปึ๊บอ่าโอเคจากนั้นก็ให้เราไปคัดลอกโทนสีแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับ อ่าโอเคโทนสีก็ประมาณนี้นะครับนี่โอเคนะครับอ่าจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับให้เราบันทึกได้เลยนะครับจากนั้นก็ฝากกด Like กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอยากให้สอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลยหรือขอกันมาใน TikTok ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ให้ใต้คลิปนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายบาย